โปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากขบวนรถและโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่สองค่ะเป็นขบวน,น,นวรถตรวจขบวนที่แปดห้า ั้นทาง,งสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตสุดปลายทางสถานีนครศรีธรรมราชค่ะขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อสอบของขบวนรถไปที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้บริษถเที่ยวหนึ่งพ<อ> <รถ S 1> นักงานบอกให้เลี้ยวขวาีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสาร <ถ S 2> ที่สถานีราชบุรีสถานีเพชรบุรี สถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและ,ะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการทา่านอีกขอขอบคุณค่ะ